สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปดวงราย สาม เดือนนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ดวงราย สาม เดือนของคุณนะคะจะเป็นระหว่างเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ จะเป็นไตรมาสแรกเลยนะที่แต้วอ่านไพ่นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่ง คุณเนี่ยได้เป็นลำดับที่เจ็ดนะ เอ้ยไม่ใช่ลำดับที่เจ็ดนะ ลำดับที่แปดนะคะ เออในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ เนื่องจากแต้วจัดลำดับการทำคลิปเนี่ยจากยอดวิวนะคะที่ได้รับนะคะใน สาม เดือนที่แล้วนะ ซึ่งราศีกรกฎนะคะอยู่ในลำดับที่ แปด นั่นเองนะ ก็เลยทำคลิปให้เป็นลำดับที่ แปด นะคะ โอเค เรามาดูกันนะ วิธีการอ่านในคลิปนี้นะ เราจะอ่านเป็นพลังงานภาพรวมกันก่อนนะว่าชีวิตคุณในช่วง สาม เดือนนี้นะ มกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะแยกย่อยเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนั่นเองนะ แล้วก็มีไพ่ออราเคิลเนาะในการให้คำแนะนำกับคุณนะในคลิปนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนลัคนานะฮะวันที่นะคะ คุณสามารถที่จะดูตามโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเชื่อของคุณเลยนะ แต่ว่าแต้วให้วันที่ไว้นะที่ใต้คอมเมนต์แล้วทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกนะคะ ใครอยากดูแบบไหนดูได้เลยนะ ปล่อยฟรีเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดูตาม เวลาตกฟากก็ได้ก็คือตามลัคนานั่นแหละเนาะ แบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะ แต้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แต้วมี Facebook Fanpage เนาะ ชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะ หรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ กำลังใจดีๆ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะ ทีนี้เรามาดูกันนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงรายสามเดือนของคุณเนาะ ประจำเดือน มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะ ภาพรวมกันก่อนเนาะ ใบแรกเลย Page of Swords นะคะ โอเค ขอเล็ง ขออนุญาตเล็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ถัดมานะคะ ว้าว Ace of Pentacles นะ การเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่จริงๆอะชาวกรกฎนะคะ ถัดมา ทีเนี้ยโต๊ะท็อปโต๊ะมันจะวางยากนิดนึงนะ The Lovers นะคะ ขออนุญาตไม่ ไม่วางตรงนั้น อาจจะต้องเซ็นเซอร์นะ ต้องอยู่ให้ห่างกล้องไว้นะคะ The Lovers นะคะ แล้วก็ Justice นะคะ ในตำแหน่งของอดีตนะ เหมือนคุณผ่านความท้าทายผ่านความ ยุ่งยากในชีวิตมาแล้วเนาะผ่านความลำบากก็ได้อะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ลำบากไหมนะคะชาวกรกฎเนี่ยนะ Seven of Wands นะคะในตำแหน่งของความคิดของคุณ เอ้ยไม่ใช่สิเราต้องวางข้างบนนะ แล้วก็ มือต้องนิ่งสุดๆเลยนะคะ ว้าวสี่เหรียญนะคะ ตำแหน่งของอนาคตนะ ใครใครอยากจะมีเงินเก็บก็จะได้มีนะจ๊ะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะ ขอวางหัวข้อก่อนเนาะการงานนะฮะการเงินนะฮะ แล้วก็ความรักนะฮะโอเค มาดูการงานกันนะฮะแยกย่อยการงาน Queen of Pentacles นะฮะโอ้ งานปังแบบเลิศอะ ถัดมานะฮะ The Hierophant The Hierophant แล้วก็ อีกหนึ่งใบนะฮะ Ace of Wands โอ้ ใครว่างงานคุณจะได้งานใหม่นะคะ อ่ะ เรื่องของการเงินนะ Three of Cups นะคะ โอเค วางทับไปก่อน อ่า Three of Swords และนะฮะ Ten of Wands โอเค และนะความรักนะคะ Ace of Wands คุณได้ Double Ace of Wands นะคะ คนโสดเฮเลยนะหนึ่งไม้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ Nine of Wands มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณแล้วนะคนโสด <laughs> King of Pentacles มีตัวเลือกด้วยแหละ โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ โอเค ขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะ ความรักนะฮะ Forgiving and Learning นะฮะ อีกหนึ่งใบนะฮะ Make the effort แล้วก็ หมายเลขยี่สิบสาม ไพ่ Oracle นะ จากสำรับ ที่ชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วโชคดีมีสุขนะ โอ้โหสามสิบเจ็ดคุณดูสิ เลิศปะล่ะชาวกรกฎ นี่มันกองเงินนะคะ กองเงินนะคะเออ ทำไมชิวจังอ่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเรามาดูกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะดวงรายสามเดือนของคุณนะในระหว่างเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะคะ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก่อนอื่นเลยนะ ขอดูพลังงานภาพรวมชีวิตของคุณนะ ในช่วง สาม เดือนนี้นะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนของคุณเลยนะ คุณได้ Page of Swords นะคะ Page of Swords เนี่ยจริงๆคือเขาเป็นไพ่เด็กเนาะ ไพ่เด็กเนี่ยอาจจะหมายถึงชาวกรกฎช่วง สาม เดือนนี้นะคะ คุณน่าจะกำลังเริ่มต้นโปรเจกต์งานหรือว่าอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าไพ่เนี่ย Ace of Pentacles ก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ Ace of Wands ก็ขึ้นมาตรงนี้ด้วยในในตำแหน่งของงานนะคะอืมก็เลยมองว่าชาวกรกฎนะ อย่างแรกเลยนะ ท่านที่กำลังว่างงานอยู่นะคะ อาจจะว่างงานมาเป็นระยะเวลานานแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานนะภายใน สาม เดือนนี้แหละนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ระบุว่าเป็นในช่วงของเดือนมีนาคมเนาะ แต่ต้องมองว่าให้สักให้คุณสมัครงานเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมนะสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่นะว่าไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ Page of Swords จริงๆเป็นไพ่พลังงานของเด็กเนาะ ไพ่พลังงานของคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ด้วยความสดใส มีพละกำลังที่เหลือเฟือนะคะ มีความคิดไอเดียโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มีความคิดที่เฉียบเฉียบแหลมด้วยในช่วงเวลานี้นะ คุณจะพบว่าตัวเองเนี่ยมีพลังที่อยากจะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นให้ใช้พลังของความเป็นเด็กที่เอ่อ energy ที่มีอยู่ในช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เออ ชาวกรกฎเนาะ ทีนี้ในส่วนของอดีตที่ผ่านมา justice ขึ้นมานะคะ ต้องมองว่า คุณมีพื้นฐานชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ ชาวกรกฎ justice เนี่ยในยะแรกที่เรารู้สึกได้บางท่าน คุณอาจจะเพิ่งได้เงินมาบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งได้รับความยุติธรรมจากบางสิ่งบางอย่างเนาะ ได้เงินในที่นี้ก็คืออาจจะได้เงินจากคดีความนะ เพราะ justice เป็นไพ่ที่โดยตรงเกี่ยวข้องกับ คดีความนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งได้เงินเนาะ หรือว่าได้เงินจากประกัน ได้เงินจากอะไรบางอย่างที่มันมีการทำเอกสารสัญญาเอาไว้อะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าไพ่อาจจะบอกในยะว่าคุณมีพื้นฐานชีวิตที่ดี แล้วก็มีความมั่นคง หรือว่าช่วงที่ผ่านมาคุณวางแผนชีวิตได้ดีเนาะ แล้วก็ผ่านชีวิตมาได้ด้วยตัวของคุณเองนะ อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ สิ่งสำคัญนะ Ace of Pentacles ขึ้นมาแล้วก็ The Lovers นะคะ อ่า ต้องมองเห็นพลังงานของการเริ่มต้นอย่างที่บอกไปเนาะ บางคนกำลังจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ ธุรกิจใหม่นะ เป็นสิ่งที่คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็คาดหวังกับมัน มากๆเลยนะสำหรับบางท่านถ้าที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ คุณมี พลังงานของคนที่พร้อมจะสู้นะ พร้อมจะสู้ พร้อมจะเขาเรียกว่าอะไรอะฝ่าฟัน ใส่แรงบันดาลใจ ใส่ไอเดีย ใส่พลัง พลังงานอยู่ในตัวคุณเนี่ยมีสูงมากๆนะ ที่จะทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ Seven of Wands ก็เช่นเดียวกันเนาะ เป็นพลังงานของคนที่ยืนหยัดต่อสู้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีอุปสรรคในเรื่องของคู่แข่งเนาะ ศัตรูคู่แข่งในงานของคุณอะไรแบบนั้นนะ อันนี้เราบอกเลยว่าถ้าใครบางคนกำลังคิดแบบนี้นะ ให้คุณพัฒนาตัวเองนะ ให้ ดีที่สุดอะเป็น best version of you อะให้ได้นะคะ แล้วคุณจะสามารถที่จะชนะเอาชนะคู่แข่งของคุณได้นะคะ หรือว่าในช่วงเวลานี้ช่วงสามเดือนนี้เนาะบางคนอาจจะมีไปแบบ ประมูลงานแข่งขันงานกับคนอื่นๆอะไรแบบนั้นนะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้นะ ให้ทำตัวให้โดดเด่นนะคะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะในในหน้าที่ของคุณนะ ในจุดของคุณนะคะ แล้วคุณจะได้งานนั้นมาหรือว่าประสบความสำเร็จในงานนะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่าเนี่ย Ace of Pentacles กำลังจะบอกว่า คุณกำลังจะเจอหนทางที่ นำพามาซึ่งความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะในช่วงสามเดือนนี้หรือบางท่านน่ะที่กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามธุรกิจใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรก็ตามนะในช่วงสามเดือนนี้นะคะสิ่งนี้เนี่ยแหละนะ จะนำพาคุณก้าวเข้าสู่จุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงในชีวิตจริงๆนะคะ เออดังนั้นก็ให้คุณลงมือทำอย่างเต็มที่ในสิ่งที่กำลังคิดเอาไว้ในช่วงเวลานี้นะชาวกรกฎ The Lovers ขึ้นมานะอันนี้ต้องรับรู้ถึงบางท่านในช่วงสามเดือนนี้เนาะ ใครบางคนคุณจะมีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกเข้ามาเนาะถ้าคุณเป็นคนโสดนะหรือบางท่านคือ อาจจะเป็นพลังงานของการเนื้อหอมมีตัวเลือกเข้ามามีทางเลือกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้นะถ้าคนโสดก็คืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามานะคะประมาณนี้หรือถ้าคนมีคู่มีแฟนแต่ว่ามีแนวโน้มที่คุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับคู่รักของคุณเนาะหรือว่า ได้ใช้เวลาโรแมนติกร่วมกันมากขึ้นอ่ะในช่วงสามเดือนนี้อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไพ่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการที่ได้เจอ partner หุ้นส่วนที่ดีก็ได้เนาะการที่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็ในจุดของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคุณได้ สี่เหรียญนะสี่เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของความมั่นคงโดยตรงเลยนะคะซึ่งคำว่าอนาคตในที่นี้เนาะอันนี้เราดูเป็นดวงรายสามเดือนใช่ไหมคะ ซึ่งอนาคตนี้นะอาจจะเกิดในเดือนเมษายนก็ได้นะก็คือถัดจากสามเดือนนี้ไปเนาะสี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยต้องมองว่า อีกไม่นานนะคะคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตของคุณอย่างแท้จริงเนาะจากสิ่งที่คุณได้ทำมาก่อนอันนี้ต้องมองว่าอาจจะเป็นหนึ่งเหรียญอันนี้หรือเปล่าที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำเนาะบางคนกำลังเริ่มต้นงานใหม่เอ่อหมายถึงว่าเพิ่งลาออกจากงานเก่าแล้วเริ่มงานใหม่บางคนเริ่มโปรเจกต์ใหม่บางคนกำลังทำธุรกิจนะเป็นของตัวเองบางคนเริ่มทำธุรกิจใหญ่ขยายงานของคุณนะอะไรแบบนั้นนะคะ เนี่ยแหละนะทำให้เต็มที่ในช่วงสามเดือนนี้มีแนวโน้มว่าในช่วง เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคุณจะค้นพบเส้นทางหรือมีความรู้สึกหรือเขาเรียกว่าอะไรมีชีวิตที่มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแบบที่คุณใฝ่ฝันค่ะก็คืออาจจะมีเงินเก็บเท่าที่คุณอยากที่จะมีถ้าคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้หรือว่ามันจะมีความรู้สึกภายในที่มันมีความมั่นคงในชีวิตอะมากขึ้นกว่ากว่าที่เคยเป็นมาอะไรแบบนั้นค่ะ เออประมาณนี้เนาะสี่เหรียญนะทีนี้เรามาดูขยายความในเรื่องของงานกันบ้างนะชาวกรกฎนะ คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles นะ uh, The Hierophant แล้วก็ Ace of Wands นะคะ อ่าขอเริ่มที่คนทำงานประจำก่อน คนทำงานประจำในช่วง สาม เดือนนี้เนาะ เดือนแรกนะคะมกราคมเนี่ย Queen of Pentacles ขึ้นมานะ อันนี้ต้องมองว่า บางท่านเนี่ยคุณคุณจะได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนรอบข้าง หรือบางคนได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ up level นะคะ up level ในช่วงแบบว่าเดือนมกราคมก็เป็นไปได้ หรือไพ่กำลังจะบอกว่า ผู้หญิงที่เป็น Queen of Pentacles เนี่ยนะอาจจะเข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวกับในเรื่องงานของคุณก็ได้ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณนะก็ได้นะหรือผู้สนับสนุนในเรื่องงาน หรือเป็นลูกค้าคนสำคัญของคุณก็ได้นะอันนี้เป็นไปได้นะคะ ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์ The Hierophant ขึ้นมานะคะ มีความเป็นไปได้ว่าบางท่านที่ทำงานประจำคุณอาจจะได้มีการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือบางท่านเนี่ยบริษัทส่งไปให้อบรมเอออะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาศักยภาพพัฒนาวิชาชีพพัฒนางานของคุณนะทำนองนั้นนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปฝึกอบรมหรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้น หรือว่าคุณกำลังมีความคิดที่อยากจะไปเรียนต่อเพื่ออัปเกรดตัวเองก็ได้นะ เรียนแบบปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็ว่าไปนะ หรือบางท่านคือ จะมีใครบางคนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือว่ากูรูนะคะให้กับงานของคุณนะคะไม่ใช่กูรูหรอกเป็นที่ปรึกษาให้กับงานของคุณเนาะนะคะอาจจะเจอที่ปรึกษาที่ดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะส่วนในเดือนมีนาคม Ace of Wands สำหรับคนทำงานประจำนะต้องมองว่า น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆที่แบบอาจจะได้รับ มอบหมายงานจากเจ้านายของคุณอะไรเงี้ยนะ ให้ทำโปรเจกต์นี้นะแนะนำว่าให้คุณทำอย่างเต็มที่นะคะมีแนวโน้มว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะหรือว่า Ace of Wands เนี่ยอาจจะหมายถึงคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานเนาะถ้าในบางคนที่กรณีที่คุณเป็นหัวหน้านะคะหัวหน้างานแล้วคุณมีลูกน้องเนี่ยคุณอาจจะเกิดปิ๊งไอเดีย เออบางอย่างในในงานของคุณว่าเอ้ยถ้าเราใส่เทคนิคนี้เข้าไปในงานของเรามันน่าจะทำให้ ผลงานของเรามันน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ดึงดูดลูกค้ามากขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปนะคะเออทำนองนั้นมันมันจะเต็มไปด้วย inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจนะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะในช่วงของ เดือนมีนาคมนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าแอบรู้สึกว่าถ้าใครบางคนที่ทำงานประจำแล้วคุณลาออกนะ หมายถึงว่าคุณลาออกเนี่ย คุณคุณอาจจะไปสมัครงานไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าคุณได้งานใหม่แล้วเนี่ยแล้วคุณอาจจะลาออกจากงานเดิมอะไรแบบนั้นเนาะมีเกณฑ์ว่าถ้าใครทำแบบนี้ที่ได้บอกแบบนี้นะคะ เดือนมีนาคมคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะคะมีเกณฑ์จะได้งานใหม่เออถ้าถ้าบางคนเบื่องานเดิมแล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้ไม่อยากทำแล้วหรือว่าคิดจะเปลี่ยนจริงๆอะนะคะอืมก็แนะนำว่าลองสมัครงานใหม่ก่อนพอได้งานใหม่แล้วค่อยลาออกจากงานเดิมเนาะก็จะได้ต่อกันไปเลยนะไม่ไม่มีช่วงแก็บที่ว่างงานอยู่อะไรแบบนั้นนะคะมีเกณฑ์จะได้งานใหม่เนาะในเดือนมีนาคมนะคะอ่ะทีนี้สำหรับคนว่างงานอย่างที่เต้าบอกไปนะโดดเด่นที่สุดเลยก็คือเดือนมีนาคมนะคะคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่แล้วก็เป็นงานที่คุณมี passion แล้วคุณสนุกกับมันด้วยนะคะอืมแต่ว่าไพ่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไพ่ดีทั้งสามใบเลยสำหรับการงานนะคะดังนั้นแนะนำว่าสามเดือนนี้นะคะให้แบบ สมัครงานไปให้เต็มที่เลยบริษัทที่คุณอยากได้ตำแหน่งที่คุณอยากได้ที่คุณแบบว่าหมายตาเอาไว้นะคะไพ่ดีทั้งหมดเลยนะแปลว่ามีโอกาสจะได้นะสูงมากๆเลยนะสำหรับทั้งสามเดือนนี้เลยนะมกราคมกุมภามีนานะทีนี้สำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องงานนะคะเดือนแรกเนี่ยนะ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะต้องมองว่า คุณน่าจะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าคุณน่าจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าบางคนเนี่ยกำลังจะ เป็นช่วงที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทองอ่ะคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงาน ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะเป็นช่วงที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณอาจจะปิ๊งไอเดียโปรเจกต์แล้วก็เริ่มต้นทำจับพลัดจับผลูแล้วก็แบบเงินเข้าเลยอะไรแบบแบบนี้นะประสบความสำเร็จนะคะทำนองนั้นดังนั้นแบบอย่านิ่งเฉยเขาเรียกว่าอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆนะเป็นช่วงที่มือขึ้นเป็นช่วงที่แบบว่าเฮ้ยคุณคิดไอเดียอะไรแล้วคุณเอาไปทำแล้วปุ๊บแล้วแบบมันสำเร็จแล้วมันเงินเข้าเลยอะไรแบบนั้นนะคะเป็นลักษณะนี้เลยนะเป็นช่วงที่ที่แบบดีจริงๆนะเนี่ยคุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมหมายเลขสามสิบเจ็ดตรงนี้นะอยู่บนกองเงินนะจ๊ะเออเป็นช่วงที่จับอะไรได้เงินได้ทองนะคะชาวกรกฎเนาะในช่วงมกราคมนั้นทำให้เต็มที่ตั้งแต่เดือนแรกของปีเลยนะคะทีนี้ เดือนที่สองนะ The Hierophant นะคะสำหรับคนทำงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจเนาะเอ้ยไม่ใช่ทำงานประจำขออภัยนะสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์แล้วก็ทำธุรกิจนะคะต้องมองว่านะ The Hierophant เนี่ยอาจจะหมายถึงคุณ มีความคิดที่อยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนาะเพื่อ พัฒนางานของคุณก็ได้นะคะเพื่ออัปเกรดงานของคุณเนาะทำนองนั้นนะคะหรือคุณอาจจะกำลังจะได้เจอที่ปรึกษาหรือใครบางคนที่จะเข้ามาแนะนำนะในเรื่องงานให้กับคุณก็ได้นะคะเออประมาณนี้แล้วก็ลืมบอกไปว่าคนคนนี้ในเดือนมกราคมเนาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับฟรีแลนซ์นะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับลูกค้าเออชั้นดีนะคะจะบอกว่าลูกค้าชั้นดีอาจจะมาดีลงานกับคุณแล้วก็แบบอยู่กันไปยาวๆนะนี่มีความเป็นไปได้นะพลังงานเป็น Queen of Pentacles นะคะอ่ะทีนี้ skip ไปนะในเดือนมีนาคมนะคะ Ace of Wands นะคะไปสุดท้ายสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะมองว่าคุณกำลังจะได้รับโปรเจกต์หรือว่างานใหญ่เข้ามานะคะงานนี้นะในอนาคตเนี่ยอาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะคะดังนั้นเนี่ยทำให้ดีแล้วก็ให้เต็มที่นะคะหรือบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะมีไอเดียผุดขึ้นมาในช่วงเดือนมีนาคมในการที่อยากจะขยายกิจการในเพิ่มขึ้นเอ้ยหรือบางคนคือคุณทำบริษัทอยู่แล้วคุณอาจจะแตกลายสินค้าขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้นะคิดได้แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็เริ่มต้นทำเออทำนองนั้นนะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อ่าแตกสินค้าใหม่ผลงานชิ้นใหม่ๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้หรือว่า create อะไรสักอย่างขึ้นมานะคะ เป็นอารมณ์นั้นนะหรือว่าถ้าบางคนเป็นฟรีแลนซ์ก็ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย แล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจกับมันเนาะในการที่จะอยากทำมันให้สำเร็จนะ โปรเจกต์นี้คุณอาจจะได้รับเข้ามาก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะคิดขึ้นมาเองก็ได้นะทำนองนั้นนะคะอืม ประมาณนี้เป็นโปรเจกต์ที่มีความสนุกนะ แล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานในทุกๆวันเลยเนาะ การงานดีมากๆนะ ชาวกรกฎนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ การเงินคุณได้ไพ่ Three of Cups นะ Three of Swords แล้วก็ Ten of Wands นะคะ เดือนแรกชาวกรกฎ Three of Cups ขึ้นมานะ คุณน่าจะใช้เงินไปกับในเรื่องของการปาร์ตี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะเดือนมกราคม อันนี้เข้าใจได้ไปช่วงปีใหม่เนาะ บางคนอาจจะ พบปะพบเจอนะคะกับเพื่อนฝูงปาร์ตี้กันนะใช้เงินไปกับการสังสรรค์นะคะเยอะหรือว่าบางคนอาจจะไปเจอลูกค้าก็ได้มีการแบบสร้าง connection นะคะใหม่ๆเกิดขึ้นอารมณ์นั้นก็ได้นะคะ อันนี้ต้องแนะนำว่าถ้าจะใช้เงินก็ใช้เงินให้มันมีเงินเข้ามาด้วย ถ้าเป็นในเชิงของการสร้างสรรค์ก็เอ้ยการสังสรรค์ก็อาจจะลดลงบ้างนะ แต่ถ้าเป็นในเชิงของการที่เอ้ยไปคุยงานกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนคุยเสร็จอ่ะสังสรรค์จ่ายค่าสังสรรค์ไปแล้วแต่ได้งานกลับเข้ามา อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะอืมชาวกรกฎเป็นอารมณ์นั้นนะคะ หรือจะมีการรวมกลุ่มกันทำงานก็ได้กับเพื่อนกับคนรู้จักนะคนสนิทอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็นำพามาซึ่งการเงินที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าช่วงมกราคม ถ้าคุณรวมกลุ่มกันทำงานจะได้เงินดีกว่าที่คุณทำงานคนเดียวเออประมาณนั้นก็ได้นะคะ Three of Swords ขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ต้องมองว่าคุณมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวในเดือนกุมภาพันธ์นะดังนั้นชาวกรกฎแนะนำว่าให้คุณเตรียมในเรื่องของเงินสำรองนะต้องพูดไปทุกๆทุกๆราศีเลยนะคะเตรียมเงินสำรองให้ดีๆนะคะของตัวเองเนาะแต่ละคนก็มีค่าใช้จ่ายในชีวิตไม่เหมือนกันนะคุณมีหนี้สินอะไรนะบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยนะที่ต้องผ่อนไหมนะเตรียมไว้สำหรับกี่เดือนแล้วนะคะเออหรือถ้าบางคนเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคุณมีเงินเดือนสำหรับตัวเองเนี่ยอยู่ได้กี่เดือนหมายถึงว่าถ้าคุณไม่มีงานเลยสมมติกรณีถ้าคุณไม่มีงานเลยคุณจะอยู่ได้กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะลองกลับมาคำนวณเรื่องพวกนี้นะคะอืมแล้วก็พยายามแบบว่า ไม่ประมาทเนาะในเรื่องของการเงินนะคะมีพลังงานของของเนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งได้เงินมาแล้วก็ใช้เงินในเดือนมกราคม <laughs> ไปกับงานปาร์ตี้หรืออะไรมาบางคนได้เงินมาจาก โบนัสหรืออย่างงี้ช่วงปลายปีใช่ไหมแล้วก็ใช้เดือนมกราอย่างเงี้ยนะทีนี้เดือนเดือนกุมภาเริ่มมีรายจ่ายเข้ามาดังนั้นบริหารจัดการให้ดีๆนะคะถ้าคุณมีรายจ่ายในเดือนไหนแต่ว่าคือแต่ละท่านอาจจะรู้อะไรเงี้ยนะอย่างเช่นประกันรถประกันอะไรเงี้ยนะทุกอย่างเลยประกันชีวิตนะคะจ่ายเดือนไหนนะช่วงไหนนะคะประมาณนี้นะ Ten of Wands ในเดือนมีนาคมนะก็มองว่ายังมีรายจ่ายอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็อาจจะเยอะกว่าเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะดังนั้นชาวกรกฎนะคะลองพิจารณาดูให้ดีๆเนาะ Ten of Wands เนี่ยจริงๆคือเป็นพลังงานของรายจ่ายที่คุณจะต้องแบกรับภาระอย่างเช่นบางคนต้องดูแลคนอื่นนะอย่างเช่น คุณดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลแฟนคู่ของคุณอะไรแบบนี้เนาะเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะอืมแบบเลี้ยงดูผู้คนในบ้านในความปกครองของคุณนะอันนี้เข้าใจได้นะดังนั้นก็ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวางแผนการเงินให้ดีๆนะตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะแต่จริงๆคือเต้าอ่ะ ไม่ห่วงอ่ะชาวกรกฎเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่ามีใบไพ่ใบนี้อยู่นะคะหมายเลขสามสิบเจ็ดตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยพูดตอนสุดท้ายนะคะอืมอยู่บนกองเงินขนาดนี้นะคะแต่ก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะชาวกรกฎคุณได้ Ace of Wands นะคะ Nine of Wands แล้วก็ อ่าคืออะไรอะ King of Pentacles นะสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะในชีวิตคุณนะคะตั้งแต่สามเดือนแรกนี้เลยนะคะ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือบางคนคือมีคนเข้ามา คุยมาคบมาจีบอะไรอย่างนี้นะถ้าเห็นสองพลังงานเข้ามานะคนโสดน่าจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะคุณอาจจะต้องปวดหัวสักเล็กน้อยนะชาวคนโสดเพราะว่าไพ่ The Lovers ก็อยู่ตรงนี้จริงๆ The Lovers เนี่ยเป็นพลังงานของการมีตัวเลือกหรือว่าทางเลือกเข้ามาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตก็ได้นะคะอ่ะทีนี้กลับมาที่คนโสดเนาะมีสอง energy เข้ามาในช่วงสามเดือนนี้นะคะ energy แรกนะอาจจะเป็นพลังงานแบบ Nine of Wands ก็คือพลังงานของชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะพลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่กระตือรือร้นนะในการทำงานมากๆนะมีเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบมี passion เป็นคนที่เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ มีเสน่ห์เออคุณจะหลงไหลในความมีเสน่ห์ของเขาหรือเธอคนนี้นะฮะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะยังไม่ใช่คนที่ อยากที่จะ เขาอาจจะยังไม่ไม่อยากที่จะลงหลักปักฐานง่ายๆอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนใช้ชีวิตหวือหวาประมาณนึงเนาะหวือหวาในที่นี้ก็คืออาจจะยังไม่ได้อยากที่จะมีคอมมิชเมนต์กับใครแต่ว่าเวลาคุยแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบน่าหลงไหลมากๆเลยนะอันนี้ก็ลองดูนะคะลองดูส่วนอีก energy หนึ่งที่จะเข้ามาเนาะเป็นพลังงานของ King of Pentacles นะคะอันนี้คือพลังงานธาตุดินนะธาตุดินก็คือ มังกรพฤษภกันนะคะก็เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงนะในตัวเองมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะเออเป็นพลังงานไพ่คิงด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเป็นเจ้าของกิจการเนาะหรือว่ามีความมั่นคงในเรื่องของฐานะการงานการเงินนะหรือบางคนถึงกับมีอิสรภาพทางด้านการเงินหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะอารมณ์นั้นนะเป็นพลังงานของคนที่ อืมมั่นคงนะคะมั่นคงความรู้สึกไหนก็มั่นคงแต่ว่าไม่ฉาบฉวยอะเออใช้คำว่าอะไรดีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ฉาบฉวยเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วก็นิ่งแล้วคือถ้าคุณแบบมีความรักกับคนคนนี้คุณจะไม่รู้สึกถึงความหวือหวาในความสัมพันธ์มันจะเรื่อยๆเรียบๆอะเออประมาณนั้นแต่ถ้าพลังงานของ Nine of Wands จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหวือหวาเออนิดนึงนะคะค่อนข้างหวือแล้วแต่ใครจะชอบแบบ โรแมนติกสุดๆอะไรแบบนั้นเลยทำนองนั้นนะแต่ถ้าพลังงานธาตุดินเนี่ยจะพลังงานของคนที่นิ่งๆไม่ค่อยหวานอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะอืมแต่ว่าเขามีความมั่นคงให้คุณนะเออทำนองนั้นนะคะ ก็ลองดูนะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมเลยทีเดียวสำหรับคนโสดนะ ทีนี้คนมีคู่มีความสัมพันธ์นะ ต้องบอกก่อนว่าแต้วไม่เห็นนะคะ พลังงานของคนที่แบบมีปัญหาในความสัมพันธ์เลยนะ ในชาวกรกฎนะ ช่วงสามเดือนนี้นะคะ ดังนั้นขออ่านในลักษณะของคนที่มีคู่เนาะ คนที่มีคู่นะ ต้องมองว่านะคะ คุณน่าจะได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์หรืองานอะไรใหม่ๆกับคู่ของคุณนะ อาจจะไม่เชิงเป็นงานก็ได้หมายถึงว่าทำอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือว่าเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกัน หรือว่าไพ่ก็จะบอกว่ามันจะมีช่วงที่คุณได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็มีความรักที่โรแมนติกมากขึ้นนะในช่วงสามเดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะแบบเดทกัน เออแล้วก็มีความรู้สึกแบบใหม่ๆนะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่ามันเป็นพลังงานของความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะอารมณ์นั้นนะคะแล้วก็มีความหวานมากขึ้นมี passion ต่อกันมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามั่นคงต่อกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะบางคนอาจจะถึงขั้นทำโปรเจกต์หรืองานอะไรบางอย่างร่วมกันเนาะสำหรับ Ace of Wands นะแต่มองว่าเป็นความรักที่ดีมากๆเลยชาวกรกฎนะทีนี้เรามาดูกันเพิ่มเติมนะ forgiving and learning อันนี้เราไม่มั่นใจว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกใครนะอันนี้ถ้าสมมติว่าบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่เป็น toxic อยู่เนาะแต่ไพ่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นนะคะอ่า forgiving and learning เนี่ยเขากำลังจะบอกว่าให้คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะเออซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ move on ไปจากสิ่งนั้นพอให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางเนาะเออไพ่แนะนำแบบนั้นนะส่วนอันนี้ make the effort ต้องมองว่าเขาแนะนำคนโสดนะถ้าคนโสดคุณเจอคนที่ใช่แล้วนะให้คุณลงมือเขาเรียกว่าอะไรอะทุ่มเทในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นเนาะเพื่อเขาหรือเธอคนนั้นจะได้รู้ว่าคุณคิดอย่างไรนะคะ แล้วก็สองใบสุดท้ายของชาวกรกฎเนาะ ขอเริ่มที่ใบนี้ก่อนนะหมายเลขยี่สิบสามอันนี้เขาบอกว่า อันนี้มันเป็นภาพของผู้ชายที่กำลังนั่งทำงานแล้วก็มีผู้หญิงกำลังยืนแบบซุบซิบซุบซิบเออเป็นไพ่ของการนินทานะไพ่ใบนี้เตือนคุณนะอ่าระวังคนที่จะแบบคอยแบบเอ๊ะซุบซิบนินทาคุณอยู่ลับหลังที่คุณไม่รู้หรืออีกนัยยะหนึ่งคือเป็นสลับกันก็ได้เป็นตัวคุณก็ได้ ระวังที่แบบตัวคุณจะไปนินทาใครแล้วมันอาจจะทำให้เกิดผลเสื่อมเสียกับคุณหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้คือไพ่เตือนเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่คุณไม่ได้นินทาใครนะอันนี้ต้องแนะนำว่าถ้าคนอื่นนินทาคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะถ้าเขาไม่ได้ทำแบบเรื่องราวอะไรให้แบบ คุณเดือดร้อนเนาะหมายถึงว่าถ้าคำนินทาคุณก็คิดว่ามันเป็นเรื่องแบบตลกไปขำๆไปนั่นแปลว่าเขาสนใจชีวิตคุณอะแค่นั้นนะคะก็พอ move on แล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนาะทีนี้หมายเลขสามสิบเจ็ดใบสุดท้ายนะกองเงินนะ กองเงินอันนี้นะคะชาวกรกฎจงนึกภาพว่าเป็นตัวคุณเองเลยตรงนี้นะคะแล้วก็มีเงินกองอยู่ตรงหน้านะคะเออชาวกรกฎบอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณจับอะไรเป็นเงินเป็นทองจริงๆนะสามเดือนนี้เนี่ยที่ต้องบอกเลยว่าการงานคุณก้าวหน้า มากๆนะคะ บางคนเนี่ยที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ต้องมองว่ามันอาจจะมีรายจ่ายหรืออะไรเข้ามาที่คุณต้องจ่ายนั่นแหละเนาะ แต่มันเป็นช่วงบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มบิวธุรกิจเริ่มสร้างเริ่มอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะต้องมีรายจ่ายอยู่ มันอาจจะยังไม่คงที่หรือว่ากำลังหาวิธีการอยู่ทำนองนั้นเนาะ แต่ต้องมองว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นช่วงที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดังนั้นชาวกรกฎห้ามขี้เกียจนะ ให้มีแผนการที่ชัดเจนกับชีวิตว่าอยากจะทำอะไรแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ใส่เต็มเลยช่วงสามเดือนนี้เนาะ มีเกณฑ์ที่คุณจะกลายเป็นบุคคลนี้ในช่วงสามเดือนนี้ได้เลยนะ พลิกชีวิตเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ก็ยังไงก็มาเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ชาวกรกฎนะคะ มันใช้ระยะเวลานานอยู่เหมือนกันเนาะสามเดือนนะคะโอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ